ลงมาดิเออ เก็บ แตกดิวะแตกดิวะแตก แตกเออ ตัวนี้ อืม อืมแตกชนะชนะแล้วครับผม เดี๋ยวเข้าไปติ๊กแมปก่อนเออ เอาแล้วครับผมนี่ผมก็จะมาสอนไต่แรงนะครับผม แป๊บหนึ่งลืมสวัสดี เอาแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะแจ๊ะก็วันนี้มาอยู่กับผมฮีโร่เพชรสุดหล่อหน้าตาดีอีกเช่นเคยนะครับผม ไม่มีตัดต่อนะเอ้ยไม่ใช่ไม่มีเซ็นเซอร์นะเออก็มาวันนี้ ก็เป็นการสอนไต่แรงเลยนะเห็นแบบมีน้องขอมานะว่าพี่สอนไต่แรงหน่อยเออก็มาสอนเลย ขั้นแรกก็ให้เอาแผนที่เสบียงมานะ ใช่หรือเปล่าไอ้นี่ไอ้กล้องดำๆเนี่ยเออเอามาละกัน ก็เอามาแล้วเราก็โดดนะ ซึ่งสูตรไต่แรงนี้ชื่อว่า สูตรสามเหลี่ยม แค่นี้แค่นี้จริงๆ <laughs> เออ ก็อุ้ยเดี๋ยวมีเทียบเกาะด้วยวะ หูเกาะสีขาวเลยนะเนี่ยใช้ได้อยู่เดี๋ยวขอฟาร์มของก่อนละกันนะ ของเยอะเกินทีเนี้ย ใช้ได้อยู่ก็ดีแล้วแหละเอออุ้ยมีตัวยิงว่ะ ทางนู้นนะ มันมาแล้วขอให้มันที่โล่งๆก่อนนะตรงนี้แหละอืมหัวนิดนึง แตกแตกเออโอ้รู้สึกว่าการยิงผมนี้อย่าตกไปเยอะนะครับผมอืมจากหลังจากที่เราไม่ได้เล่นนาน ประมาณนั้นแหละ เก็บก่อน เอ้ามันไม่โผล่อะเฮ้ย โอ้ย โอเคของก็ประมาณนี้แล้วกันนะมาเดี๋ยวมาสอนสูตรไต่แรงกันเลยนะครับผมซึ่งสูตรก็คือสามเหลี่ยมนะครับผมให้เราคำนึงถึงตัวเองเป็นจุด จุดหนึ่งอ่ะเออของสามเหลี่ยมนะแล้วก็คิดหาสองเมืองนะเออเมืองไหนก็ได้อะสองเมืองอะเอาแบบใกล้ๆตัวเราก็ดีผมอยากเป็นเกาะแก้วนะกับแคปทาวน์แล้วกันเป็นสามเหลี่ยมอ่ะเห็นเดี๋ยวผมจะวาดรูปให้ดูนะเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมแบบประมาณเนี้ยเออ มันมีรูปขึ้นให้ดูนะประมาณนั้นนะก็จริงๆเอาเมืองไหนก็ได้แหละแล้วแต่ แล้วก็คำนวณนะว่าสองเมืองเนี้ยควรไปเมืองไหนก่อนหรือว่าไปเมืองไหนดีแค่นั้นแหละเออประมาณนี้ก็ผมจะไปเกาะแก้วก่อนแล้วกันนะ แล้วค่อยไปแคปทาวน์หรือว่าใครจะไปแค่เกาะแก้วก็พอนะถ้าวงมันบีบมาอะไรประมาณนี้อ่ะเออแล้วแต่สถานการณ์นะ สาเหตุที่ไปเกาะแก้วก่อนก็เพราะว่า มันปลอดภัยดีเอาง่ายๆเลยมันปลอดมันปลอดภัยกว่าแคปทาวน์ให้เลือกเมืองมาสองเมืองแล้วก็เช็คดูว่ามันปลอดภัยไม่ปลอดภัยแล้วเราก็ไปนะครับผม วงบีบไกลไหมวะเดี๋ยวดูก่อน โอ้โหใช้ได้เลยนะเดี๋ยวรีบไปรีบกลับนะเอ้ยไม่ใช่รีบไปแล้วแล้วก็รีบเปลี่ยนที่เลยนะเออวันนี้สาระอาจจะแน่นหน่อยนะครับผมโทษทีนะก็เพราะว่ามันเป็นคลิปสาระไง ช่องเรามีแต่สาระไง <laughs> ใช่หรือเปล่าวะ <laughs> ก็นั่นแหละเออสาเหตุที่ไม่ใช่สาเหตุบอกไปแล้วเออที่ผมไปเกาะแก้วผมต้องการของอยู่หนึ่งชิ้นนะก็คือว่าต้องการมีดดาบกระทะอะไรก็ได้อะหนึ่งชิ้นจากมันนะเดี๋ยวดูวงอีกสักวงดิ ว่ามันจะไปจังได้ อยู่ไหนโอ้โหไอ้ห่าวงจะหนีเกินต้องการมีดดาบกระทะเออที่มันไม่ใช่เคียวอะ เคียวรู้สึกเกะกะตอนนี้ ได้แล้วผมจะไปแคปทาวน์แล้วเพราะว่าของผมก็ค่อนข้างจะ full fully automatic นะ แปลว่าอะไรก็ไม่ทราบ ไอวอไอวอไอวอสำคัญนะ อู้เจอแล้วเจอแล้วเจอคาตาเนะแล้ว คาตานะอือพูดให้ถูกๆดิวะ เออ เก็บมา ไปเดี๋ยวหารถไปรถเครื่องสีแดง เอาเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้ว แหมน้ำทะเลจืดจริงๆไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผมแคปทาว ถ้าได้ของแต่งสามที่จากที่นี่ก็โอเคนะจริง อู้เจอคนครับผมยืนแอคเลยอะโอ้โห มันอยู่ตรงนั้นมันทำอะไร ไม่รู้มันทำอะไรแต่ชุดโหดมากเลยผมเมื่อกี้ที่ผมไม่ยิงมันก็เพราะว่า กลัวยิงไปแม่งปืนไม่โดน <laughs> เออนั่นแหละเดี๋ยวชาร์จหนึ่งที่ว่าเอาชัวร์นะ ประมาณนั้น มันอยู่ในบ้านนะ เดี๋ยว จังอุ้ยวงมานี่ว่าต้องรีบไปแล้วไปเดี๋ยวไปชาร์จมันแล้วเราก็ ใช้ step เออมาล่อนะในการล่อมันออกมา ไม่น่าเกี่ยว มันอยู่แถวนี้ บ้านหลังนี้ มันอยู่นู้นมันอยู่นู้นอ๋อมันน่าจะอัพเกาะอยู่นะเอาจริงๆอัพเกาะนิ่งๆหรือเปล่านั่นไง ก็มันเล็งมันเล็งมันเล็งเรามันเล็งเรา อืมเขาหัว อืมโหวงวงก็กัดกูอีก กูรู้นะมันเล็งกูอยู่ มันคงยังเห็นแล้วตั้งแต่ตอนแรกก็แหละมาแล้ววะ ชุดโหดจัด แล้วไงครับกูเสื้อฮีโร่อิท มาดิเออไอ้วอ ใจเย็น ใจเย็น อืม ไอ้วอ ต้องไอ้วอช่วย โดดโอ้ดีกูไม่ไปโดนไอ้ห่า มาดิมาดิมาดิ รู้จักเพชรเทพสองหรือเปล่าวะฮะ เก็บของก่อนเอาของกูคืนมาเลยแม่ เอาไปซะเยอะแยะเลย อืมเอามา ไปครับผมเข้าวงก่อนเออรู้สึกว่าผมจะคำนวณผิดพลาดไปประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะเออจริงๆมันต้องมาอยู่อย่างนี้แงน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  แงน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  ไปเข้าวงก่อนกูจังหวะนี้ไอ้ห่าเอ้ยบอกจะเข้าก็เข้าไม่เข้าก็ไม่เข้าไอ้เข้าอยู่วะ เออไปขึ้นเขาโอ้โหยอืดน่าดูนะครับผมแต่รถเราแรงเกินอ่ะเออ อะไรครับเนี่ย <laughs> และแล้วก็วนกลับมาที่เก่านะครับผมเป็นสามเหลี่ยมพอดีเลยก็ถือว่าใช้ได้อยู่เออ แต่เอาจริงๆไม่ต้องวนกลับมาเป็นสามเหลี่ยมก็ได้นะให้แบบไปถึงที่หนึ่งแล้ววงบีบมาก็เลือกเป็นสามเหลี่ยมใหม่เลยอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเลือกสามเหลี่ยมโชว์อีกทีหนึ่งก็ ตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้ก็คือว่า ตีใหญ่ๆว่าเป็นเป็นพีคไปเลยตรงนี้ ก็ตอนนี้มันมีอยู่ให้เราเลือกสถานที่เออที่มันมีอยู่นะ ผมจะ เลือกเป็น บิมาสกิกับโรงงานเออผมจะไปโรงงานก่อนนะ ไปโรงงานเลยแหละบิมาสกิมันอันตรายไป เนี่ยให้เลือกเลย บิมาสกิเราไม่จำเป็นต้องไปก็ได้นะเลือกโรงงานก็คือไปโรงงานแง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 น แงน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  อะไรครับเนี่ยก็ไปโรงงานเสร็จเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นสามเหลี่ยมใหม่เลยนะเป็นสถานที่ใหม่เลยเลือกอะเออว่าจะไปไหนต่อแต่ก็ดูเชิงก่อนเออดูเชิงนะว่าจะเอาตัวไหนชนได้ไม่ชนได้นะครับผม ของไม่มีเลยจ้ารถผมขอไม่ใช้แล้วกันนะรถอะ ก็เพราะว่ามันเอออาจจะเสียงดังไปหน่อยนะ เออทำให้สุขภาพร่างกายเรา อะไรครับเนี่ยไม่ใช่การเดินอะทำให้การวิ่งการเดินอะ มันจะช่วยเสริมสร้างสุขภาพร่างกายนะครับผม ไม่น่าเกี่ยวเกี่ยวดิเกี่ยวเออเกี่ยวดิวะ เออนี่ ประมาณนั้น ไปครับผมเดี๋ยว เออใช้สูตรสามเหลี่ยมเหมือนเดิมก็ได้อืมประมาณนั้นสูตรนี้มันเป็นสูตรไม้ตายไง ตอนนี้ก็ เออหาที่หมอบประกันนะ เรียบร้อย เออรถมา มาไหม ไปครับ ไปแล้วเออมาก็ตอนนี้ผมอยู่โรงงานผมจะไปหอนาฬิกาแน่ๆต้องไป อีกที่หนึ่งเอาเป็นโรงเก็บเครื่องบินแล้วกันนะเออเป็นสามเหลี่ยมนะครับมองดีๆนะ เป็นสามเหลี่ยมเห็นไหมระหว่างโรงเก็บเครื่องบินกับหอนาฬิกาผมเลือกเป็นหอนาฬิกามากกว่านะ อืม ประมาณนั้นไอ้ประมาณนั้นไอ้ห่าเอ้ยเอ้ยมีคนเรียกนู่นด้วยนี่ว่าหอนาฬิกาชัดเจนเลยเราต้องไป แต่ไม่รู้นะว่าไอ้รถคันนั้นมันอยู่หรือเปล่านะไอ้รถดำอะที่มันขี่ไปอะ รถสปอร์ตอะเออ รอแล้วครับกูอืมกว่าจะมาถึงก็ซิกแซกกันไปต้องนานนะครับผม เออเดี๋ยวผมมายึดจุดยุทธศาสตร์ก่อนละกัน แนะนำว่าให้ยึดบ้านที่มีทางขึ้นทางเดียวนะซึ่งผมเล็งไว้แล้ว บ้านข่าวจั๊วเลยนั่นไง รูก็น้อย เช็คสกอนโดดไม่มีนะจ๊ะเออคนมันน้อยไงเออแมปนี้ก็ใช้ได้อยู่เออคนน้อยแรงก็ได้บวกเออง่ายๆในบนบ้านต้องเช็คดีๆผมว่าไม่น่ามีคนละถ้ามีมันคงจะไส้ผมแล้วแหละ เดี๋ยวไปวางก่อนอันนี้เออไอไอการวางกับระเบิดนี่มันเป็นแบบ พื้นฐานเอ้ยไม่ใช่ดิเป็นแบบคลาสสิกเลยเนี่ยอืมไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เขาวางกันอยู่หรือเปล่านะวางแบบดักบนบ้านอะไรประมาณนี้ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเช็คโดนดิ มันไม่ขึ้นอีกไอ้ห่ามันไม่เห็นกูได้ไงวะโดน มาลุ้นกัน เออโอ้โหหนีกูอีกแล้วแต่ก็ไม่ไกลมาก ให้เลือกเป็น เลือกไปไอ้นี่ดีกว่าโรงเก็บเครื่องบินเนี่ยปะผมจะชี้สองอันก็คือว่าคารูริติวากับโรงเก็บเครื่องบินนะแต่เราจะไปโรงเก็บเครื่องบินนะเพราะว่ามันใกล้สุดอะเออมันปลอดภัยฟ้าแต่มันมีที่หลบมีอะไรด้วย ผมว่ากะไปหลบไม่บนป้อมก็บ้านอะ เป็นไงใช้ความคิดอีกแล้วกูนี่วันนี้ฉลาดจริงๆ ไป ไปแบบเงียบๆนะครับไม่ต้องจงแจ้งอะไรแงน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  เอ้ยลืมไม่มีรถไอ้ห่าเอ้ยมีคนปะเนี่ย แอร์กระดอบ ไม่ใช่ขนมันเห็ดหรือเปล่า ไปเถอะ เข้าวงครับจังหวะนี้ คนเหลือหกคนก็ค่อนข้างที่จะตึงนะ ถ้าวงนี้บีบเสร็จ ไปดีว่ากู บ้านหลังนี้รูมันจะเยอะไปหรือเปล่า เดี๋ยวลองเข้าไปก่อนนะกันนะ เพื่อมีอาวุธลับ อาวุธเด็ด ไม่มี มีระเบิดใช้ได้ เดี๋ยวผมว่าไปบ้านสีฟ้าดีกว่ามั้งตรงนู้นอะเพราะว่าป้อมมันคงจะขึ้นยากนะ ป้อมนี้มันไม่น่าขึ้นอะ ป้อมนู้นก็ไกลเกิน เนี่ยบ้านสีฟ้าเนี่ยน่าจะดีสุดแล้วข้างหน้าเราเนี่ย ก็เลือกเป็นแบบสามเหลี่ยมอีกเช่นเคย หรือสี่เหลี่ยมวะ นั่นแหละเออ ไปครับขึ้นบ้านครับ อย่ามีคนนะครับ โดดไม่มีนะจ๊ะ มีรถมาวะ รถสปอร์ตอีกเช่นเคย คันเดิมหรือเปล่า คันนี้ก็ยินตรงหอนาฬิกา มันลงแล้ววะ อืม อืมโอ้โห สเต็ปการยิงกูยังไม่ค่อยคล่องนะครับ แต่เจ็บอยู่ใช้ได้อยู่ มันเงียบอย่างวะ มันไม่โผล่มามองให้เลยหรือไง ผมว่ามันน่าจะไม่มีเลือดหรือเปล่า อุ้ยแต่ข้างบนยิงไงครับ บนหัวนู้นน่ะ เราก็ถือว่าที่เราดีอยู่นะ เพราะว่าเราไม่ต้องไปซุ่มสิ่งกับใคร แต่มันมาเราก็ใส่เหมือนกัน ไปครับผม เลือกสามเหลี่ยมอีกเช่นเคย ระหว่างบ้านสองหลัง ผมจะเลือกเป็นหลังไหน ไปติดตามตอนต่อไป ไม่เกี่ยว ก็พยายามเลือกเลือกเลือกเออว่าไหนดีกว่ากัน เราก็เอาเออสูตรนี้ก็ประมาณนี้นะ มาครับเข้าสูตรไคแมปสูตรอะไรวะ อะไรวะอะไรวะนะ ช่วงไคแม็กเออ ตึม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  โอ้เราสบายเลยทางเรา ไม่รู้เหลือห้าตัวหนึ่งสองรู้แล้วสองตัวอยู่ประมาณตรงนั้น รถมันไม่ลงเว้ยเฮ้ยวงก็บีบมาหน้า เข้าทางหน้าต่างครับ ผมเสี่ยวจริงๆคนดักเนี่ย เออรูเยอะไปบอกว่าบ้านเนี่ยเดี๋ยววางไอ้วอลก่อนแล้วกันนะรูมันเยอะเกิน อืมไอ้ห้าเอ้ย อืม คอยไปครับ มาละ อืมเจ็บดี อืมเจ็บดีรถ อืมรถแตกละแต่งไงไปหรือเปล่า ลงมาดิ ลงมาดิเมียวอจบแล้วเมียวอ อืมหืมอ้าว ทางนู้นเก็บโอ้ยตรงบนเขาทางนู้นน่ะ ผมว่าไอ้ตัวหลังไอ้วอลน่าจะแตกไปแล้วแม่เอ๋ยจัดการเหยื่อกูอีก ไอ้ห่ำตอนนี้ก็รู้ตำแหน่งอีกตัวหนึ่งแล้ว ไอ้ห้าลาดกู อุตส่าห์กดดันไปต้องเยอะ น่าอยู่บนเขานู้นนะ อืมเขาตรงข้างหน้าผมเนี่ย ลังหินน่าไปอยู่อยู่นะตอนนี้ ตื่นเต้นว่ะตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เคยได้ที่หนึ่งนาน น่าไปอยู่หลังหิน คอยก่อนคอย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  หลังหินนะไปอยู่ก็จริงอะแต่บนป้อมมีตัวหรือเปล่า ไม่น่ามีนะ ไปดีป่ะปะถ้ามีมียิงผมละเออ นี่ห้ามอย่างเงียบเกินไปเออเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อืมโอ้โคตรเท่ยิงยิงข้าม ระหว่างกลาง อ้าวอ๋อมันยังอยู่ไอ้ตัวนู้นอ๋อจำได้ไงหนึ่งสอง ใช้ได้ใช้ได้รู้ตัวศัตรูละ ลงมาดิเออ เจ็บ แตกดิวะแตกดิวะแตก แตกเออ ตัวนี้ อืม อืมแตกชนะชนะแล้วครับผมงงๆอีกแล้วเออชนะแล้ว โอ้ยถึงเนมหมดเลย โอเคครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับการไต่แรงนะครับผมบูยาบูยาบูยา ชนะแล้ว <laughs> อืมแต่ตอนสุดท้ายเหมือนแทบไม่ได้คิดอะไรเลยครับผม อืมแรงผมก็ขึ้นเอาค้างเออมาละ แรงก็ขึ้นนะครับผมแรงโกนะครับโกหนึ่งขึ้นแล้วนะครับผม ดีใจด้วยนะครับคุณฮีโร่เพชร โอเค อืม สุดยอดค่าไปสี่ตัวก็ไม่เร็วนะครับผมสูตรนี้ก็ลองไปใช้กันได้นะสูตรสามเหลี่ยมนะก็ เอาเป็นว่าถ้าใครดูจนไอจามแต่ยังไม่กดติดตามอันนี้ก็ไม่เอานะครับผมไปแล้ว รักทุกผมจุ๊บๆนะเจอกันคลิปต่อไป ใช่กดไลค์ชอบกดแชร์โอเค ตอนนี้โสดอยู่ด้วยนะครับผม ไปละจุ๊บๆ